นะผมจะบอกว่าผมใช้อะไรนะในการลดนะ เพื่อนเนี่ยเห็นปะ เนี่ย นี่นะผมใช้นี่นะเพื่อน นี่นะครับน้ำหมักปลาเนาะ น้ำหมักปลาอ่ะผมเดินดูนี่ดีกว่าเดี๋ยวว่าเอ๊ะจริงเปล่า เนี่ยผมหมักไว้เพื่อนเนี่ย น้ำหมักปลากับพวก กล่องมันหมุนเดี๋ยวนะฮะ โอ้ยหมุนอะไรตอนนี้ล่ะเดี๋ยวนะ ทำไงนะให้หมุนเนี่ย แบบนะเพื่อน นี่แหละ มันก็จะมีพวก กากน้ำตาลนะครับ ปลาเนื้อปลาแล้วก็พอดอ2เนาะพอดอ2แล้วก็ พอด2ก็คือจุลินทรีย์นะไปหาเอาได้เลยเพื่อน search ในเน็ตเราไปเอาที่ เขาเรียกอะไรอะ สำนักงานอะสำนักงาน พื้นที่เกษตรอะ ท้องที่เราแหละไปเอาไปขอเขาเลยฟรีครับผม นะแล้วก็ เนี่ยมีกล้วยมีอะไรหมัก ผักผลไม้เพิ่งก็หมักใส่ไปเถอะไม่ได้หมดนะครับ นะแต่ตัวหลักคือปลานะ แล้วก็อันนี้คือไตรโคเดอร์มาที่ผมเพาะเชื้อเองนะเพื่อนอันนี้มาจากข้าวเนี่ยนี่คือเด็ดสุด เด็ดสุดทำให้ ของผมมันไม่เป็นไรเลยเพื่อนจะเห็นป่ะมีทั้งเขียวมีทั้งขาวเห็นป่ะ คือสีขาวคือมันเข้าสปอร์นะสีเขียวอ่ะมันยังเชื้อมันยังไปทำงานอยู่อ่ะ ส่วนถุงเนี้ยค่อนข้างเข้าสปอร์แล้ว นะครับ เนี่ย ส่วนวิธีทำเพื่อน เดี๋ยวผมลงคลิปให้เพื่อนกดไลค์กดติดตามไว้นะครับแต่ผมมีทำให้ดูบ้างละแต่ว่า เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใช้นะเพื่อน นะ แต่ถามทำยังไงอะเพื่อนเดี๋ยว ผมทำคลิปให้ดูอีกทีดีกว่าแต่ผมว่าผมมีลงคลิปไว้บ้างแล้วนะเพื่อนไปลองกดไล่ดูในช่องผมอะนะครับ เนาะ เนี่ย มันจะหอมมากเลยเพื่อน หอมเนี่ยผมดมให้ดูอะ ผมดมให้ดูเนี่ย หอม หอมจริงเพื่อนเนี่ยเชื้อดีๆมันต้องหอมแบบเนี้ย นะครับผม นะครับ โอเค ผมจะ บอกวิธีทำนะเพื่อนนะเอาเนี่ยนะเพื่อนหนึ่งกรัมนะ เนี่ย อันนี้ผมใช้ได้โอ้โหผมใช้ได้ลืมเลยนะ เนี่ยเพื่อน1 กรัมนะ1 กำมือนะเนี่ย นะครับ บีบไปในน้ำเลยเพื่อน บีบไปในน้ำเลยจริงๆเขากรองเอานะเขาจะกรองเอาแต่น้ำมันผมไม่กรองอ่ะผมใช้ผสมไปทั้งนี้เลยแต่บีบให้มันละเอียดหน่อยเพื่อน เนี่ย บีบให้มันละเอียดเนี่ย นะ เนี่ยเพื่อนอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะ ผมก็จะเอาน้ำ หมักปลาที่บอกไว้เมื่อครู่ใช่ไหมเนี่ย นะครับ ใส่ลงไปเลยผมนับ1 ถึง 3นะ1 2 3เนี่ยผมก็ใส่ไปเงี้ยจริงๆมันอยู่ที่ต้นไม้ถ้าเป็นต้นมะพร้าวใส่ได้ครึ่งขวดยังไหวเลยเพราะต้นมะพร้าวมันกินเยอะแต่เป็นพวก ไม้ที่มันติดเชื้อโรคง่ายๆหรือว่าอ่อนแออ่อนแอเพื่อนใส่แค่ ใส่เยอะๆใส่ประมาณถ้าต้นยังเล็กก็ใส่ไปแค่หนึ่ง นับแค่หนึ่งเนี้ยหนึ่งพอเงี้ยแต่อันเนี้ยอันนี้คือไอ้นี่นะ เดี๋ยวแคลเซียมโบรอนอ่ะแคลเซียมโบรอน อันนี้ผมยังซื้อมาอยู่นะผมยังไม่ได้นี่นะอ่ะแล้วผมก็เท ลงไปเลยนี่ อ่ะ นะครับ ใส่เท่าไหร่ก็ได้อ่ะผมก็จะไปลดนะเพื่อน เนี่ย อ่ะผมจะไปลดรอบอย่างนี้นะผมตั้งกล้องดีกว่า เพื่อนได้เห็นว่าผมลดแบบไหน อันนี้คือต้นมันนะต้นมะละกอนะเพื่อน อ่ะผมลดเนี่ย ผมก็ลดรอบมันเนี้ย เพื่อนเห็นไหม ลดมันรอบเลยเนี่ย ไอตัวฟิกเฟิร์กนี่ผมก็ลดเนี่ยเห็นป่ะเพื่อน เนี่ยผมลดไปเลยเห็นป่ะ เนี่ยเพื่อน มันไม่งามเพื่อนดูต้นมันดิ ต้นมันออกเป็นแบบ สีแบบ เนี่ย <laughs> สีลา ไตโคโดมาอย่างดีเลยนะเห็นไหมเพื่อน เนี่ย แค่นี้เองง่ายเลยขอปลูกต้นไม้ขอให้มีน้ำเพื่อน ขอให้มีน้ำก่อน อย่างอื่นมันง่ายหมดอะ เนี่ยแค่นี้เองนะแล้วผมก็ไม่ทำอะไรเลยระบบนิเวศผมก็ดีละ ไอ้พวกสารกำจัดแมลงผมก็เอาจริงไม่มีเวลาฉีดขี้เกียจฉีด เดี๋ยวผมมาอยู่อ่ะผมฉีดแน่นอน ผมมั่นใจผมพวกบูลงบูเรียผมเอาอยู่แต่ตอนเนี้ย ผมก็ได้แค่นี้เอาเท่านี้ก่อนแหละ โอเคนะเพื่อน เดี๋ยวผมก็จะไปรดทุเรียนด้วยนะครับ ผมก็ มีอะไรดีก็มาแชร์เพื่อนนะเพื่อนกดไลค์กดติดตามไว้นะเดี๋ยวผมจะขยายเฟส2ไปปลูกพวกละมุดพวกเนี้ยผมก็จะทำเป็นการค้าแล้ว ผมว่ากะว่า หลังเกษียณผมจะมีรายได้สักเดือน หนึ่งสัก10,000 กว่าบาทก็อยู่ได้นะนู่นนี่นั่นผมว่าแต่ว่าจริงๆมันเกินแหละ นะครับ ก็คือเราจะไม่หาเงินละ <coughs> เราจะให้เงินมาหาเรา นะครับผมหลังเกษียณนะ คือหลังจะวางมือหลังเกษียณนี่ไม่ใช่60เราเกษียณนะเราจะเกษียณ50 45ก็ได้ ถ้าระบบของเรามันครบนะ ของเรามันอยู่มาเลี้ยงตัวเองได้นะเพื่อน โอเคเพื่อนสวัสดีครับโชคดีทุกคนนะครับผม